สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับสาระ Blox Fruits นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่จะมารีวิวนะครับผมหมัด V2 ที่เป็นหมัดหลักๆนะ เกือบทุกหมัดนะ ยกเว้นหมัด God นะครับผมหมัด God พี่ยังไม่ได้เก็บ mastery นะ แต่ว่าขาดำหมัดเงือกหมัดมังกรหรือแม้กระทั่งหมัดสายฟ้าเดี๋ยวพี่จะรีวิวนะครับผมว่าหมัดแต่ละหมัดท่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ damage ที่ตีกับ monster นะผมอันนี้ไม่ได้เป็น PVP ให้ดูนะ ตอนนี้พี่ก็อยู่ที่ปราสาทนะผมที่แทบจะรวบรวมทุกหมัดไว้ให้เราเปลี่ยนกันแบบว่าเมามันเลยนะครับแต่พี่จะรีวิวนะพี่ก็ไม่รู้จะเริ่มจากหมัดไหนก่อนเนี่ยนะพี่เริ่มจากซ้ายมือก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นทางด้านของขาดำนะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากขาดำ V2 ว่าขาดำ V2 เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็จะมีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมท่าก็จะเป็นท่าล้วงกระเป๋าแบบนี้เดี๋ยวพี่ไปลอง test กับ monster ให้ดูนะเดี๋ยวพี่ลองดูว่าพี่จะ test กับมอนตัวไหนดีนะ มาเดี๋ยวพี่จะ test กับ monster ที่เป็นบอสที่อยู่เกาะ ไฮดรานะผมพี่จะลองดูว่าแต่ละท่าเนี่ยว่าจะเป็นยังไงนะแต่เดี๋ยวก่อนจะใช้แต่ละท่านะเฮ้ยเดินมาทำไมเรา <laughs> ก่อนที่จะนี่นะเดี๋ยวพี่จะลองใช้ให้ดูก่อนว่าท่าแต่ละท่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมก่อนที่จะไปลองใช้จริงดูนะครับผมมาเริ่มจากท่าหนึ่งก่อนเลยนะครับผม Rocket Kick นะครับผมจะเป็นท่าอย่างนี้นะผมจะเป็นท่าที่แบบช้าแล้วเป็นพายุอย่างนี้ก่อนนะก่อนจะใช้เนี่ยอันนี้กดค้างนะแล้วพอกดใช้ก็จะแบบกดหูกระโดดเตะไปข้างหน้านะผมพร้อมพื้นที่แยกออกมานิดหน่อยนะผมโอเคท่าก็จะเป็นประมาณนี้นะ Wind Bullet นะผมท่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมกดทีนึงก็จะเป็นแอปแบบแอปผู้หญิงไงเห็นไหมท่าแอป <laughs> แอปผู้หญิงวะ <laughs> ท่าก็จะแอปนิดนึงนะผมโพสท่าถ่ายรูปได้นะแบบนี้นะผมท่าก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ก่อนที่จะปล่อยก็จะเป็นอย่างนี้ครับเตะแล้วเป็นเหมือนกับพลังควันพลังลมออกไปคล้ายๆตดพลังลมออกไปคล้ายๆตดไม่ใช่นะผมโอเคต่อไปก็จะเป็นอะไรเนี่ย Vermilion นะครับผม Drill พี่รู้พี่อ่านถูกไหมนะจะเป็นท่าตัว C นะครับผมก็จะเป็นท่านี้นะพี่จะกดค้างก่อนนะอ๋อจะเป็นท่าควงสว่านใจเท้าขาดำเตะออกไปนั่นเองนะครับผมท่าก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ท่าที่4นะครับผมจะเป็นท่าmaximum overheat นะผมพี่ใช้ดูนะก็จะเป็นท่าที่ทำให้ขาเป็นไฟนะครับน้องๆน่าจะเพิ่ม damage ในการโจมตีนะครับผมไปเดี๋ยวเราลองไปดูแต่ละท่าว่าจะสามารถโจมตีบอสได้ damage เท่าไหร่บ้างนะครับมากันกับท่าแรกเลยนะผม Rocket Kick นะเดี๋ยว <laughs> Rocket Kick นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองดูนะ ยุบ2,400นะน้องๆอ้อโอ้นะครับผมท่านี้ก็ตกประมาณ 2,400นะครับผมเท่าที่เห็นเมื่อกี้นะต่อไปนะผมจะเป็นท่า X นะครับผมดูว่าจะเท่าไหร่ครับปุ้ม 2,500นะท่านี้พร้อมกับ damage AOE นะครับผม เอื้อโอเคท่าต่อไปเป็นท่า C นะครับผมดูนะท่านี้ก็จะเตะเรื่อยๆนะครับผมท่านี้จะตกประมาณ 4,300 เลยนะท่านี้นะครับผม 4,300 นะก็ถือว่าแรงอยู่นะใช้ได้อยู่นะเอื้อเอื้อเอื้อ <laughs> เดี๋ยวพี่เละท่าก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะลองตอนขาดำหมดขาดำอะไรแต่ขาไฟหมดนะครับผมมาขาไฟหมดแล้วเดี๋ยวพี่ไปลองท่าแต่ละท่าให้ดูนะครับผมอยู่ตรงนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะลองท่าตัว Z ก่อนนะครับผมตอนแรก 2,400 ใช่ไหมมาดูว่ารอบนี้เท่าไหร่ 2,100นะโหหายไป300อยู่นะหายไปเยอะอยู่ใช้ได้อยู่นะถ้าต่อมา Wind Bullet แบบไม่มีขาไฟมาดูว่าจะ damage จะเป็นยังไงครับผมดูนะดู damage นะเฮ้ยเตะบุ้ง2,300นะครับผมจาก2,600ป่ะรู้สึกนะจะเบาลงนะเบาลงอย่างชัดเจนอยู่นะก็อย่างว่าแหละมันเป็นท่าที่แบบน้องไม่มีขาไฟมันก็จะเบาอย่างนี้นะผมเดี๋ยวมาดูท่าสุดท้ายท่า C กันนะผมว่าจะแรงขนาดไหนตอนแรกเยอะมากตอนนี้ก็ตอนแรกประมาณ 4-5-6 พันนะพี่จำไม่ได้ละอันนี้ก็ 4,000 กว่านะก็เบากว่านะผมใครชอบความเท่นะผมพี่ไม่รู้ว่าเอาไป PVP ดีหรือเปล่านะแต่ว่าการตีมอนก็ท่าก็จะเป็นประมาณนี้นะถือว่าถ้าเกิดว่าใครชอบแบบว่าท่าล้วงกระเป๋าแบบว่าห่วงมือตัวเองว่ามือตัวเองจะเป็นแผลแล้วก็ลองใช้ขาดำดูนะพี่ก็ว่าเท่ใช้ได้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูว่าหมัดต่อไปที่พี่จะทำให้ดูคือหมัดไหนครับมาครับหมัดต่อไปที่พี่จะให้น้องๆดูกันนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของหมัดมนุษย์เงือกนะครับผมหมัดมนุษย์เงือก V2 นะครับผมหมัดมนุษย์เงือก V2 ค่อนข้างโดดเด่นตรงที่ว่าค่อนข้างจะรัวนะในการต่อยธรรมดานะผมต่อยเนี่ยผมจะเป็นท่าที่ต่อยได้ค่อนข้างต่อเนื่องแล้วมีมือเป็นน้ำนะเมื่อกี้ขาเป็นไฟอันนี้มือเป็นน้ำนะจริงๆเอามา2อันก็ได้นะขาไฟอันนึงมือน้ำอันนึงโอ้โหเย็นฉ่ำเลย <laughs> มาครับเดี๋ยวรอบนี้เราจะมารีวิวหมัดคาราเต้มนุษย์เงือก V2 กันว่าจะเป็นยังไงนะผมก่อนที่เราจะไปใช้ใส่บอสนะเดี๋ยวเราลองมาใช้กับอากาศดูก่อนว่าท่าแต่ละท่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมท่าแรกนะครับผมกดแซดค้างก่อนนะอันนี้ยืนตรงเคารพธงชาติ <laughs> นะครับผมซันจิเป็นท่าโพสสวยๆนะอันนี้ยืนตรงเคารพธงชาตินะผมก่อนที่จะ พุ่งต่อยด้วยความแบบหมัดหลากหลายนะผมเป็นหมัดรัวนะท่านี้นะผมก็ประมาณนี้นะสำหรับท่าตัว Z นะครับผม Twelve Water Palm นะครับผมโอเคท่าต่อไปเป็น Pressure Vortex นะครับผมเป็นท่าตัว X นะท่านี้ก็จะเป็นการยืนแถวตรงเหมือนเดิม <laughs> นะครับผมเป็นยืนแถวตรงนะหมุนซ้ายหมุนขวานะผมแล้วก็จะปล่อยทางด้านของน้ำออกไปนะเล่นสงกรานต์นะท่านี้นะครับผมก็เป็นท่าที่ค่อนข้างจะโจมตีระยะไกลได้ค่อนข้างดีนะท่านี้นะครับผมโอเคสุดท้ายนะผมเป็นท่าตัว C นะครับผมท่านี้จะชื่อว่า Great Sea Spear นะครับผมมันเกี่ยวกับหอกแน่นอนนะท่าตัวนี้ถ้าผมกดค้างก็จะเป็นท่ายืนตรงแต่ว่ายกแขนขึ้นมาโอบกอดนะผมตอนกดใช้ก็จะแบบว่าปล่อยน้ำออกไปมหาศาลมากนะผมก็เป็นท่าเกี่ยวกับน้ำเนาะเป็นมนุษย์เงือกนะครับผมไปเดี๋ยวพี่ไปลอง damage กับตัวบอสดูครับมาตอนนี้บอสก็ได้ยืนอยู่มุมตึกอะไรวะมุมดินไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูท่าแรกก่อนเลยนะผมเป็นท่า Twelve Water Palm นะผมจะเป็นยังไงนะผมที่กดดูนะเฮ้ยปุ้งนะผมท่านี้ก็ 3,000 นะน้องๆมอนจะกระเด็นไปค่อนข้างไกลอยู่นะท่านี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่า2กัน Pressure Vortex นะครับผม Pressure Vortex นี้จะเป็นท่าที่ปล่อยน้ำออกไปนะเดี๋ยวพี่จะลองดูนะครับผม เฮ้ยปุ้งนะผมท่านี้ 2,700 โอ้โหกระเด็นแบบกระเด็นดีมากเลยท่านี้นะผมท่านี้จะเบากว่าท่าแรกนะเพราะว่าท่าแรกน่าจะเป็น damage ที่แบบปะทะโดยตรงเลยเนาะแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าใช้ใกล้ใช้ไกลมันต่างกันตรงไหนท่านี้เดี๋ยวพี่ขอลองใช้ทีนึงนะ อุ้ยถ้าท่านี้โดนเยอะๆก็จะแรงกว่าเป็น 2,900 นะแต่ถ้าท่า Z โดนเยอะๆล่ะโอเคเดี๋ยวพี่กดท่า Z ดูนะเฮ้ย อู้ก็ 3,000 เท่าเดิมนะสำหรับท่าที่ 2 ก็แรงกว่านะเมื่อกี้นะเราต้องใช้ให้โดนเต็มๆนะมันจะแรงกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูท่า C กันว่าจะเป็นยังไงนะผมท่า C นะท่า C นะเฮ้ยปุ๊บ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 โอ้ 3,400 นะแล้วก็เป่าหายไปเลยนะผม 3,400 นะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะท่าส่วนใหญ่ของท่ามนุษย์เงือกจะเป็นท่าที่กระเด็นค่อนข้างจะส่วนใหญ่เลยนะ เดี๋ยวพี่จะลองใช้ดูอีกรอบหนึ่งนะน้องๆเผื่อแบบว่ามีอะไรผิดพลาดนะเฮ้ยปุ๊บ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 ก็ 3,400 นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับท่าของหมัดมนุษย์เงือกนะผม damage ก็จะประมาณนี้นะแต่นะถ้าแนะนำก็ถ้าฟาร์มก็ต่อยธรรมดาดีกว่านะจะเร็วกว่านะครับผมไปเดี๋ยวพี่จะไปใช้หมัดอะไรต่อไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับมาครับหมัดต่อมาก็จะเป็นทางด้านของหมัดสายฟ้า V2 นั่นเองนะครับผมนี่เรามาไกลอยู่นะมาซื้อที่แมนชั่นนะครับผมโอเคนะผมหมัดนี้นะผมพี่ก็เก็บ mastery เรียบร้อยแล้วนะผม400นะผมได้ครบทุก skill นะผมหมัดนี้จะมีจุดเด่นคือค่อนข้างจะเร็วนะครับแล้วก็ตีค่อนข้างจะไวนะครับผมมาเดี๋ยวพี่ไปลองกับบอสตัวเดิมให้ดูเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่ขอเดินทางแป๊บนะครับมาครับหลังจากที่เราเดินทางกันมาถึงเกาะไพด้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะลองหมัดสายฟ้า V2 ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะผมสำหรับหมัดนี้นะหมัดนี้นี่จุดเด่นก็อย่างที่บอกครับผมค่อนข้างจะตีเร็วแล้วก็เคลื่อนที่ระหว่างตีนะเหมาะกับเผ่ามิงที่สุดนะครับผมมีความน่ารักและมีความกรงเล็บเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูท่าแต่ละท่าก่อนว่า action จะเป็นยังไงครับผมเริ่มจากท่า Z ก่อนแล้วนะผม Electric Rampage นะครับผมกดค้างครับก็จะเป็นการฟันออกไปรัวๆแล้วก็มีสายฟ้าช็อตนะอันนี้ไม่ชาร์จนะกดแล้วใช้เลยนะครับผมท่านี้นะครับผมโอ้โหอดดูท่า act เลยนะผมโอเคท่าต่อมาเป็น Lightning Thrust นะครับผมเป็นทางด้านของท่ากดค้างก็จะเป็นท่าที่จะพุ่งไปข้างหน้าแล้วเป็นซูเปอร์แมนนะผมดูท่าครับแมว พอกดไปแล้วผมจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะผมโอ้โหแล้วก็เสกสายฟ้าเป็นก้อนๆนะท่านี่เท่ไว้ก่อนนะตัวนี้นะบอกเลยว่าท่าของตัวหมัดไฟฟ้า V2 นี่เท่ก่อนเลยนะแต่ไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่นะผมและท่าสุดท้ายเป็น Thunder Clap นะผมและ and Flat นะผมเป็นหมัดสายฟ้าเป็นสายฟ้าตบนะผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะผมท่านี้กดค้างก็จะเป็นทางด้านของการง้างมือนะเหมือนท่า pose นิดหน่อยนะเป็นท่า pose กอดเอวแล้วก็ยกมือขึ้นเป็นแบบความสวยนิดนึงนะแล้วก็พอปล่อยออกมาก็จะเป็นสายฟ้าทั่วๆแบบนี้วงกว้างอยู่นะท่านี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลอง damage แต่ละท่ากันเลยว่าจะเป็นยังไงครับมาเดี๋ยวเรามาดูท่าแรกก่อนเลย Electric Rampage นะครับผม กดใช้ จะเป็นการข่วนนะผมทำ damage 3,178 นะครับผมท่านี้นะผมถือว่าใช้ได้อยู่นะ damage ก็จะอยู่ประมาณ 2-3 พันนะครับผมแต่ละหมัดนะเดี๋ยวพี่จะลองใช้ท่าต่อไปนะผมเป็นทางด้านของ Lightning Thrust นะครับผมจะเป็นยังไงเฮ้ยพุ่งชนปุ๊บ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 อันนี้ 2,800 นะน้องตอนพุ่งชนนะไม่ทำ damage นะมาทำ damage ตอนระเบิดนะครับผมท่านี้นะมาเดี๋ยวเรามาลองท่าสุดท้ายนะครับผม Thunder Clap and Flash นะครับผมจะเป็นยังไงนะท่านี้นะครับผมเฮ้ยตุ้ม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 ทำท่านี้ก็โอ้โหทำ damage 3,200 นะ damage ก็จะค่อนข้างไล่เลี่ยกันหมดเลยนะเจ้าตัวหมัดสายฟ้านะผมท่านี้ค่อนข้างจะได้เปรียบตรงที่ cooldown เร็วนะครับผมก็จะเป็น cooldown skill ที่ค่อนข้างเร็วนะ ผมท่านี้นะเห็นไหมจะ cooldown skill ค่อนข้างเร็วนะผม จะได้เปรียบตรงที่ความเร็วนะสำหรับหมัดนี้แต่ damage ก็ไม่ได้จัดจ้านอะไรขนาดนั้นนะครับแต่พี่จะพาไปดูหมัดสุดท้ายที่พี่จะรีวิวในวันนี้นะครับผมว่าจะเป็นหมัดอะไรเดี๋ยวไปกันเลยครับมาครับมาถึงหมัดสุดท้ายที่เราจะรีวิวกันในวันนี้แล้วนะครับผมคือหมัดมังกร V2 นะผมเดินทางมาอย่างไกลนะเพื่อมาหาเองนะทำไมเองไม่ไปยืนอยู่ในปราสาทกับเขาล่ะไกลเหลือเกินนะผมไกลกว่าหมัดกรงเล็บอีกนะกรงเล็บสายฟ้า request กันนะว่าพี่ค่อนข้างจะชอบหมัดนี้นะเพราะดูดิเพราะเอ็งดูไฟดิ ถ้าใส่ขาดำขาไฟนะจะเป็นอะไรที่เท่มากนะหมัดนี้ค่อนข้างจะเท่มากนะผมไป เดี๋ยวพี่จะไปรีวิวบอสตัวเดิมให้ดูเลยว่า damage อะไรจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวไปกันเลยครับ มาครับ ตอนนี้เราก็มาถึง Hydra Island เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแต่ละท่ามันเป็นยังไงนะ มันมีความเท่อะไรยังไงบ้างนะครับผม ก่อนที่จะไปใช้จริงนะ โอเค มาดูท่าแรกแล้วผมชื่อว่า Talon Lister นะผม ไม่รู้นะพี่อ่านถูกอ่านผิดไงก็แก้ให้พี่ด้วยนะ จะเป็นท่าที่แบบเดี๋ยวรอดูก่อนนะ กดก็จะเป็นท่าแบบว่า act นิดนึงนะผมมีการยกขายกแข้งนะครับผมนี่นะผมเป็นเท่นี่เท่บอกแล้วว่าอวยหมัดเนี่ยอวยสุดนะผมตอนใช้ก็จะเป็นแบบนี้ครับพุ่งพุ่งออกไปนะผมเป็นลาวาไฟไฟนะผมถ้าตอนพุ่งไม่ได้เท่มากแต่บอกเลยว่า damage น่าจะเยอะนี่อวยแล้วนะครับผมโอเคท่าต่อมาก็จะเป็น Ember Annihilation นะผมอ่านถูกอ่านผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะ Annihilation นะผมเป็นทางด้านของท่า X นะท่านี้ก่อนกดก็จะเป็นแบบชาร์จแล้วก็ยืนตรงนะผมยืนตรงเคารพธงชาติธงขึ้นตรงประเทศไทย <laughs> ไม่ใช่นะครับผมกดใช้ก็จะเป็นแบบว่าปล่อยโอ้โหเหมือนกับเลเซอร์ไฟออกไปแล้วก็ทำ damage น่าจะทำ damage AOE อยู่แล้วนะท่านี้นะครับผมโอเคสุดท้ายก็เป็น Infernal Vortex นะครับผมท่านี้นะกดค้างก็จะเป็นทางด้านของเรียก ชาร์จโอ้เหมือนชาร์จไฟนะแล้วกดปล่อยก็จะเป็นการระเบิดไฟขนาดมหึมานะผมออกไปนะผมไปเดี๋ยวเราลองไป test กับ monster ดูว่า damage จะมหาศาลขนาดไหนของแต่ละค่าครับเดี๋ยวไปดูเลยเลยครับมาครับมาเริ่มกับท่าแรกเลยนะผม Talon Lighter เดี๋ยวพี่จะลองใช้ดูนะครับผมเฮ้ยปูปุ๊บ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 เป็นหมัดโอ้โหต่อยไปเป็นสีฟ้านะผม damage หมัดนี้ 3,700 นะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะจริงๆนะมากับท่าที่2เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงครับผมท่าที่2นี่จะเป็นท่าชาร์จแล้วก็ปล่อยแสงเลเซอร์ออกไปนะผมท่านี้ 3,900 นะผมและ damage AOE อีกนะท่านี้นะผมถือว่าเอาเรื่องอยู่นะท่านี้นะแล้วมาดูท่าสุดท้ายครับผมเป็นท่า C นะเดี๋ยวพี่จะชาร์จก่อนนะครับผมระเบิดตุ้มตัวนี้ 4,200 นะครับผมท่านี้จะเป็นท่าที่แรงที่สุดนะครับผมของท่านี้นะผมท่า3ท่าก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวพี่ขอลองต่อยธรรมดาทีนึงนี่นะผมอุ้ยต่อยทีละ 2,000 เลยนะถือว่าไม่ธรรมดานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวหมัดแต่ละหมัดครับผมส่วนหมัด Godhuman ไว้ก่อนนะยังไม่ได้เก็บ mastery นะโอ้ยนี่ก็เตะจังเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ถือว่ามารีวิวหมัด V2 ให้ดูนะครับผมว่า action ท่าทางมันเป็นยังไงนะผมการใช้การทำ damage คร่าวๆนะครับผมการเจาะละเอียดลึกไปมันต้องมีทางด้านของ PVP หรือว่าการ combo อีกนะส่วนพี่ก็ไม่ได้มา combo หรือว่า PVP อะไรให้ดูนะมารีวิวว่าถ้า action มันเป็นยังไงนะผมแล้วก็ damage แต่ละท่าใส่ monster ที่เป็นบอสเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากดูลึกกว่านี้ก็ลองไปหาดูนะดูได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่แล้วจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันอย่างเร็วด่วนจีนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับลากันด้วยท่าหมัดมังกรสุดเท่ วูบ ตูมยิว